โรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร จัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการ ภายใต้ชื่อเปิดบ้านบูรพาพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ประจำปีการศึกษา 2568 ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร นายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูล นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการ เปิดบ้านบูรพาพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน พร้อมด้วยนายชัชวาล วงจร รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา นายชูชาติโจมฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดเทศบาล คณะครู นักเรียน เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าว นายชูชาติโจมฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากรได้เปิดเผยนะครับว่าในการจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการในครั้งนี้ เป็นการแสดงจุดเด่นและจุดแข็งทางด้านวิชาการในทุกระดับชั้นของนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาวิทยากร ตลอดจนกระทั่งการรายงานคุณภาพการจัดการศึกษาในรอบปี ให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนได้ทราบ และเพื่อให้นักเรียนนั้นได้แสดงออกถึงความสามารถและความถนัดของตนเอง ภายใต้แนวคิดเปิดบ้านบูรพาพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ที่นำมาเป็นหลักในการพัฒนาการเรียนการสอน ให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบบนพื้นฐานความพอประมาณ มีเหตุผลและมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยมีวัตถุประสงค์การจัดนิทรรศการ การแสดงผลงานทางวิชาการ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานทางวิชาการของนักเรียน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมา และหน่วยงานอื่นในชุมชน เพื่อให้มีการเปิดโอกาสนะครับให้ครูนักเรียนนั้นได้แสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถทางวิชาการ และเพื่อรายงานผลการจัดการเรียนการสอนต่อหน่วยงานต้นสังกัดและสาธารณชนทั่วไปครับ นอกจากพิธีเปิดนะครับภายในงานนั้นก็ยังมีการจัดนิทรรศการในกลุ่มสาระด้านต่างๆ เพื่อให้น้องๆนักเรียนภายในโรงเรียนนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนเขาได้จัดขึ้น อาทิกลุ่มสาระการเรียนรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ พร้อมทั้งยังมีหน่วยงานภายนอกจากมูลนิธิฮุก31มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานมาร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การ CPR ที่ถูกวิธี ก็นับว่าเป็นงานที่มีประโยชน์นะครับกับนักเรียนในโรงเรียนเป็นอย่างมากครับ